สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ มาพ้อกับช่องบ่าวไก่พาทำแซ่บนัวมื้อนี้ครับ ก่อนอื่นก็กล่าวคำทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งในและต่างประเทศเนาะครับเนาะ มามื้อนี้บ่าวไก่พามากินปลาหมึก ย่างปลาหมึก เอ้า บ่าวไก่เว้าผิดเว้าถูก ย่างปลาหมึกแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดพี่น้องครับ ได้ผักกรอบมาแกล้มมื้อนี้ครับ แซ่บๆ ครับ อยู่ฮ่มกกบักม่วงครับ มื้อนี้อยู่ฮ่มต้นบักม่วง ข้างหลังก็จะเป็นคลองน้ำครับ แซ่บๆ ในบรรยากาศลมเย็นๆ ครับมื้อนี้ครับ มา บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างครับมื้อนี้ จวดเลยครับ ราดลงไปเลยพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ตัดเลยพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย นี่ เฮ้ย อ่ะ ปาก่อน เดี๋ยวตัดก่อน นั่น ราดน้ำจิ้มเดี๋ยวจังตัดได้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง คำแรกแหกมัน ไข่เต็มท้องพี่น้องเอ้ย เอาตก คำตาสวดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง เฮ้ย ไข่เต็มท้อง โอ้ สามตัวเน้นๆ พี่น้องเอ้ย นี่ น้ำจิ้มเอาไว้พี่แหละ เอาไว้ซด จะเฮ็ดจั่งใดเนาะ <coughs> มาเด้อครับ แซ่บๆ นำกันครับ มา โอ้ สุดยอดครับ เบิ่งไข่มันพี่น้อง ไข่มัน เพิ่งย่างแล้วใหม่ๆครับพี่น้อง ลวงข้อ เริ่มเย็นๆไปนี่พี่น้องเอ้ย อยู่หลังบ้าน อยู่ฮ่มต้นบักม่วง เริ่มเย็น ข้างหลังก็เป็นริมคลอง คลองน้ำครับพี่น้อง เราไปเห็นดอกผักตบขึ้นเต็มเบิดพี่น้อง นี่นี่นี่พี่น้อง อุ้ย ไข่ ไข่ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย อุ้ย พี่น้องเอ้ย บอกว่าแซ่บอีหลีครับพี่น้อง อันนี้บ่ได้กินคนเดียวเด้อครับพี่น้องเอ้ย แบ่งกับเมียคนละครึ่งครับ ซื้อมา 2 โลก็แบ่งกับเมียคนละโลครับ เพิ่นก็เอาไปครึ่งหนึ่ง บ่าวไก่กินครึ่งหนึ่งครับ เพิ่นบ่มากิน อุ้ย เพิ่นบ่มากินนำเด้อครับเด้อ เพิ่นอายกล้องเพิ่นว่า เพิ่นก็กินอยู่ของเพิ่นครับ บ่าเห็นบ่าวไก่กินจังซี่ครับ แนวแซ่บๆจังซี่ บ่าวไก่บ่ได้กินคนเดียวเด้อครับเด้อ แบ่งให้เพิ่นแล้วครับ มาต่อเฮามา ตัดหนองกัน บอกว่าแซ่บสุดๆ พี่น้องเอ้ย ลองไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ ด้านจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย ยำกึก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 เยอะฮะ สามตัวเน้นๆ พี่น้องเอ้ย มัน เกียมมาได้อยู่ครับ น้ำจิ้มถ้วยหนึ่งเลย ลมเยอะเย็น เหลืออีกมื้อหนึ่ง มื้ออื่นก็ทำงานนะพี่น้องเอ้ย สงกรานต์ปีนี้ก็ว่าผ่านไปโดยดีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่าวไก่ปีนี้บ่ได้ไปเล่นน้ำครับ โอ้ย ติดภารกิจ เบิ่งไข่พี่น้องเอ้ย อื้อหือ ไข่เน้นๆ ไก่ตัดไปก่อน อ่ะ ตัดไปรอบเดียวพี่น้องเอ้ย อื้อหือ สามตัว มีตัวใหญ่ๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ตัดไปรอบเดียวเลยพี่น้อง ปลาตัวหนวด เรียบร้อยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> จิ้มซีฟู้ดราดลงไปอีกพี่น้องเอ้ย จวดเลยบัดนี้ โคเลโคเลเลยบัดนี้ ฮอดเวลาซดแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เบิ่ง เบิ่ง สิจับตัวไข่พี่น้องเบิ่งเด้อ ไข่ ไข่ โอ้โห คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง ผักกรอบๆ พี่น้องเอ้ย สุดยอด โอ้ เผ็ดอ่ะ เบิ่งแบบห่อ <coughs> แบบห่อกันเด้อ แบบห่อพี่น้อง ผักกรอบๆ พี่น้อง น้ำจิ้มก็จวดขนาดนั้นนะ ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเอ้ย หลับตาฟังเสียงพี่น้องเอ้ย กึบ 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 มื้อนี้วันอาทิตย์ วันที่ 16 นะครับ หลายคนก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะครับเนาะ กลับเข้ามาในกรุงเทพฯ ขอโทษขออภัยหลายบ่ผิด คือสิเดินทางมากรุงเทพฯล่ะครับ เพื่อก้าวเข้าสู่ทำเวียก ทำหน้าที่ของเจ้าของครับ แล้วก็บ่าวไก่ขอให้ เดินทางปลอดภัยเด้อครับ กลับมาสู่เวียกสู่งานคือเก่าเฮาพี่น้องครับ นี่ละชีวิตเฮาขายแรง คนแรงงานครับ หลังจากกลับบ้านกลับช่อง พยายามพ่อแม่ ยามพี่ยามน้องครับ ได้ม่วนซื่น ได้มีความสุข พ้อหน้าพ้อตากันครับ สุดยอดขนาดพี่น้องเอ้ย ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คือบ่าวไก่เด้อ เบิ่งไข่เนาะ ปลาเหื่อแตกแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำรองคอจักบาดหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไข่เต็มท้อง ท้องออนไลน์ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนพี่น้องเอ้ย โอ้ อย่าบ่เบิดเยอะพี่น้องเอ้ย มา สู้ สู้อีกสองตอน เบิ่งไข่ บีบไข่มา อ่ะ คำแรกแหกหมาน คำสุดท้าย หรือว่าคำแรกแหกหมานน่ะ เว้าผิดเว้าซื่อนะ คำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย มา พี่ๆ ลุย สุดยอดพี่น้องเอ้ย เอา สำหรับคลิปนี้กะ บ่าวไก่เอาย่างปลาหมึกราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้แล้วครับเนาะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวไก่ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้บ่าวไก่เด้อครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวไก่ครับ สนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ครับ 10 มือ 10 นิ้วน้อยๆ ขอก้มกราบ สวัสดีครับ สบายดี